สวัสดีครับกลับมาพบกับ CATCH5 วันนี้ผมก๊อฟ CATCH5 จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Google Gemini ChatGPT ของฝากฝั่ง Google นะครับบน iPhone นะครับสำหรับคนที่ใช้งานแอป Google อยู่นะครับบางครั้งอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว Google นะครับมีการปล่อย Gemini นะครับ ChatGPT ของ Google เนี่ยออกมาแล้วนะครับซึ่งเราสามารถใช้งานได้ขั้นตอนในการใช้งานนั้นใช้ยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใช้ Google Gemini นะครับบน iPhone ได้ง่ายๆครับก็คือเป็นระบบ AI แล้วนะปัจจุบันครับ Google เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าค้นหาด้วย AI รูปภาพและข้อความเห็นไหมนะครับมาแล้วนะครับ Gemini นะครับซึ่งขั้นตอนก็คือให้กดนะครับติดตั้งแอป Google นะครับถ้าใครยังไม่เคยก็ทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้แล้วนะครับกดเข้ามาเพื่อเข้ามาหน้านี้แล้วกดติดตั้งให้เรียบร้อยครับเมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับกดเข้าไปครับเปิดนะครับแล้วก็ง่ายๆก็คือล็อกอินในส่วนของ User ให้เรียบร้อยครับล็อกอิน User เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยวิธีการจะใช้งาน Gemini นะครับง่ายๆก็คือเห็นตัวคำว่าค้นหาข้างบนไหมค้นหาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับให้เราไปแตะนะครับตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะแตะเข้าไปครับพอแตะปุ๊บจะมีคำว่า Gemini แล้วเห็นไหมง่ายๆแบบนี้เลยง่ายมากนะครับซึ่งก็สามารถพิมพ์ได้นะครับพิมพ์ได้นะครับใช้คำสั่งเสียงก็ได้ คือกดไปที่รูปไมค์แล้วก็พูดก็ได้นะครับหรือจะเป็นรูปก็ได้นะครับคราวนี้นะครับเราจะทำเหมือนคราวที่แล้วพี่ก๊อฟแนะนำ Chat GDP เนาะนะครับเวอร์ชัน 4o นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับคราวนี้พี่ก๊อฟก็ทำเหมือนกันก็คือกดไปที่รูปก่อนนะครับก็คือจะถ่ายรูปใหม่ก็ได้หรือไปเลือกรูปเดิมนะครับเนี่ยนะครับรูปตรงนี้นะครับคราวที่แล้วพี่ก๊อฟเคยใช้งานกับ ChatGPT นะครับก็ส่งไป แล้วก็ถามเลยครับว่า รูปอะไรนะครับแล้วก็กดส่งไปเห็นไหมครับนี่นะฮะคือต้องบอกว่าบอกละเอียดกว่า ChatGPT นะครับถ้าใครจำกันได้อันนี้ก็คือรูปคำถามนี้เป็นรูปหัวใจ2ดอกที่อยู่บนโต๊ะคือบอกตำแหน่งอะไรทุกอย่างละเอียดมากกว่า ChatGPT 4o อีกนะต้องยอมรับนะอันนี้พี่ก๊อฟชมนะครับคราวนี้นะครับจะแตกต่างว่าก็คือใช้คำสั่งเสียงแล้วคราวนี้ก็คือใช้ไมค์แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะช่วยเปรียบเทียบ Windows 10 และ Windows 11 มีความแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็พี่ก๊อฟก็ส่งไป
เปรียบเทียบ Windows 10 กับ Windows 11 ดีไซน์ Windows 11 ดีไซน์ใหม่เน้นความเรียบง่ายทันสมัยมุมโค้งมนเมนู Start อยู่ตรงกลาง Windows 10 ดีไซน์แบบดั้งเดิมเมนู Start อยู่มุมซ้ายล่าง ฟีเจอร์ Windows 11 วิดเจ็ตแสดงข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศและอื่นๆบนหน้าจอ Microsoft Teams ในตัว รองรับการใช้งาน Android App บน PC Snap Layouts จัดการหน้าต่างแอปพลิเคชันง่ายขึ้น Auto HDR เพิ่มช่วงสีให้กับเกม Windows 10 Cortana ผู้ช่วยอัจฉริยะ Xbox Game Bar เล่นเกมบน PC ง่ายขึ้น Virtual Desktop แบ่งหน้าจอทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ประสิทธิภาพ Windows 11 รองรับ TPM 2.0 และ Secure Boot ต้องการสเปคเครื่องที่สูงกว่า Windows 10 Windows 10 รองรับ TPM 1.2 ใช้สเปคเครื่องน้อยกว่า Windows 11 การอัปเกรด Windows 11 อัปเกรดฟรีสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ตรงตามสเปค เริ่มทยอยปล่อยการอัปเกรดตั้งแต่ปลายปี 2021 Windows 10 รองรับการอัปเกรดฟรีจนถึงปี 2025 สรุป Windows 11 นำเสนอดีไซน์และฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ แต่ต้องการสเปคเครื่องที่สูงกว่า Windows 10 ผู้ใช้ควรพิจารณาความต้องการและสเปคเครื่องของตนก่อนตัดสินใจอัปเกรด ส่ง คุณต้องการส่งข้อมูลเปรียบเทียบนี้ไปที่ไหน กรุณาระบุอีเมลหรือช่องทางการติดต่อที่ต้องการ หมายเหตุ ข้อมูลนี้เป็นเพียงการเปรียบเทียบทั่วไป ผู้ใช้ควรตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจ Windows 10 ยังคงได้รับการสนับสนุนและอัปเดตความปลอดภัยจนถึงปี 2025
เรียกว่าตอบได้ยาวมากเลยนะ ยาวนะครับ แล้วก็เป็นหัวข้อหัวข้อนะ สิ่งสำคัญก็คืออันเนี้ยก็เป็นตอบเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของเสียงในการพูดออกมาเนี่ย ผมว่าในความเป็นไทยนะครับ เรื่องของลักษณะเสียงเนี่ย ChatGPT เนี่ยอาจจะมีความเป็น accent ไม่เยอะเท่ากับตัว Gemini นะ Gemini นี่มันออกเสียงเนี่ยมันพูดชัดกว่าในเรื่องภาษาไทยนะ คราวนี้นะครับเรามาดูว่ามีการตั้งค่าเพิ่มเติมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเพราะพี่ก๊อฟก็เพิ่งเริ่มใช้งานนะครับ มาดูที่ตรงนี้นะ เมื่อเราเข้ามาในรูปโปรไฟล์นะครับ จะเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อันนี้มันไม่มีนะครับ กดไปคำว่าการตั้งค่า ก็จะเป็นการตั้งค่า Gemini แต่ว่าลองกดเข้าไปดูซิ ก็ไม่ได้นะ มีการตั้งค่าเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็หมายความว่าแอป Gemini เนี่ยครับยังปรับแต่งเพิ่มเติมเท่ากับ ChatGPT ไม่ได้นะ เพราะมันเป็นตัวเหมือนเป็นฟังก์ชันเสริมในแอป Google นะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันกับตัว ChatGPT ก็คือเป็น AI ที่เราสามารถส่งข้อความนะครับ พิมพ์ข้อความเอารูปไปนะครับ ให้เขาช่วยค้นหาผ่านระบบ AI ของเขาได้ ใครที่ยังไม่เคยใช้งาน Gemini นะครับบน Google นะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์เราได้นะครับ หรือจะกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat5 ครับ